สวัสดีครับพี่น้อง ค่ำนี้เราก็กลับมาอัปเดตอากาศหรือส่องเส้นทางฝนประจำวันกันเช่นเคยปกตินะครับ กับข้อมูลอากาศสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 21 พฤษภาคมไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคม สำหรับท่านที่สนใจอัปเดตสถานการณ์เอนโซและแนวโน้มฝน 3 เดือนข้างหน้านะฮะที่เราเคยบอกกล่าวกันไว้ ก็สามารถย้อนกดย้อนหลังไปดูคลิปตามหน้าปกนี้ได้เลยนะครับพี่น้องจะได้ไม่พลาด ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันก็มีประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะขยายความเพิ่มเติมของคลิปเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องโดยจากที่ได้อ่านความคิดเห็นของพี่น้องบางท่านเกี่ยวกับความแปรปรวนของกระแสลมระดับบนที่ในปีนี้เขามักจะพัดต่ำลงมามีอิทธิพลต่อบ้านเรา บ่อยครั้งกว่าปกตินะฮะ โดยจากภาพที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นแบบจำลองโครงสร้างหรือ layout ของแนว ลมกึ่ง jet stream นะครับพี่น้องที่พัดด้วยความเร็วสูงในบรรยากาศชั้นกลาง 500 เฮกโตปาสคาลหรือคลื่น กระแสลมตะวันตกเนี่ยครับเห็นไหมครับเขาก็พัดวนอยู่รอบโลกโดยปกติแล้วลมชั้นนี้จะพัดอยู่ที่ละติจูดกลางนะฮะ ของโลกนะฮะก็คือ ประมาณ 30-40 องศาเหนือนะครับแล้วก็เลื้อย ขึ้นไปหาขั้วโลกนะฮะซึ่งก็หมายความว่าโดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยจะพัดผ่านประเทศไทยของเราโดยตรงสักเท่าไหร่เพราะประเทศไทยตั้งอยู่ในละติจูดที่ต่ำกว่านั้นมากนะฮะ พี่น้องบางท่านอาจจะเข้าใจว่าเมื่อกระแสลมบนนี้นะฮะซึ่งก็คือรวมถึงคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งของมันนะฮะ พัดสวิงต่ำลงมาพัดพาดผ่านหรือมาป่วนแถวประเทศไทยมากขึ้นก็จะมีผลทำให้ฝนนั้นมักจะตกน้อยลงนะฮะกว่าคาดหมายเสมอไปซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะครับ ฝนจะมากหรือจะน้อยมันขึ้นอยู่กับแนวการพัดของเขาณเวลานั้นๆนะฮะว่ามาในลักษณะส่งเสริมหรือกดทับการเกิดฝน ยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆเลยนะครับพี่น้องพื้นที่ที่คลื่นกระแสลมตะวันตกพัดผ่านบ่อยๆนะฮะและเห็นผลชัดเจนที่สุดก็คือพื้นที่ภาคเหนือของเราเลยครับ พอเขาสวิงลงมาต่ำถ้าเกิดเขาพัดในลักษณะยกตัวขึ้นนะฮะเรียกว่าบริเวณด้านหน้าของท็อปเนี่ยฮะหรือสันของคลื่นอากาศแบบนี้เขาก็ จะทำหน้าที่เหมือนตัวช่วยนะฮะดูดอากาศชื้นด้านล่างให้ลอยตัวสูงขึ้นไปผลก็คือจะทำให้มีฝนตกลงมามากมายนะครับในช่วงเวลานั้นๆยิ่งถ้าเขาพัดผ่านนะฮะยกนะผ่านหลายวันก็จะยิ่งทำให้มีฝนตกหนักติดต่อกันไปหลายวันได้เลย ซึ่งในบางครั้งนะฮะการที่ฝนตกหนักจากอิทธิพลนี้อาจจะไปหักล้างหรือสวนทางกับการคาดการณ์ตามฤดูกาลเป็นรายเดือนนะครับพี่น้องที่อาจจะระบุไปล่วงหน้าแล้วว่าฝนทางภาคเหนือจะมีปริมาณใกล้เคียงหรือน้อยกว่าปกตินั่นแหละครับ ก็ทำให้ผลพยากรณ์คลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามโมเดลได้นะฮะในทางกลับกันนะครับพี่น้องหากการคาดการณ์ตามฤดูกาลระบุว่าภาคเหนือจะมี ฝนมากกว่าปกตินะฮะแต่เผอิญในระหว่างเดือนนั้นแนวการพัดของคลื่นกระแสลมตะวันตกนะฮะเขาก็ดัน มาในลักษณะหมุนวกนะฮะหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือพัด ในบริเวณที่เขาเรียกว่าด้านหลังท็อปหรือเขาเรียกว่าแนวลิดนะฮะซึ่งเป็นบริเวณที่อากาศจมตัวและก็แห้งลมบนแบบนี้ก็จะไปตัดสลายหรือกดทับความชื้นที่กำลังพยายามจะยกตัวขึ้นไปนะฮะ ปริมาณฝนในพื้นที่นั้นๆเขาก็จะไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ก็คือตกน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเอง ลักษณะที่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวขวางแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าความแปรปรวนของกระแสลมระดับบนนั่นเองพี่น้อง และมันก็จะส่งผลกระทบอย่างมากนะครับต่อพื้นที่หรือประเทศที่อยู่ในละติจูดที่ต่ำนะฮะ และตามปกติแล้ว คลื่นกระแสลมตะวันตกนี้ไม่ค่อยได้พัดผ่านก็อย่างไหนฮะก็อย่างประเทศไทยของเรา กลับมาดูสภาพอากาศนะฮะกลับมาดูสภาพอากาศสำหรับวันที่ 21 พฤษภาคมนี้กันเลยเริ่มต้นกันที่ลมฐานเมฆนะครับพี่น้องหรือลมมรสุมเนี่ยชั้น 850 เฮกโตปาสคาล ในวันที่ 21 นะฮะพฤษภาคมนะสภาพโดยรวมคือที่พี่น้องเห็นนะก็อ่อนกำลังลงโดยทั่วไปเหมือนเดิมนะครับ ในเกือบทุกภาคโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะฮะภาคกลางและภาคตะวันออก แม้จะมีลมมรสุมนะฮะแต่ก็จะมีลมมรสุมนะครับพี่น้องแต่ก็จะมีลมมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ที่เริ่มพัดยกหรือส่งแรงไหลขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและอีสานบนด้วยกำลังปานกลางได้บ้างครับ ในขณะที่ภาคอื่นๆนะฮะด้วยกำลังลมที่อ่อนมากจึงพัดแบบสเปะสปะนะไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับพี่น้องเมื่อลมมันอ่อนแล้วก็ไร้ทิศทางแบบนี้นะฮะ มันก็มีโอกาสที่จะเซไปเซมาแล้วก็ชนกันเองโดยบังเอิญนะฮะซึ่งการชนกันเบาๆนี้ก็อาจจะทำให้อากาศยกตัวเกิดเป็นฝนฟ้าคะนอง ขึ้นมาได้ในจุดแคบๆนะฮะหรืออาจจะ หลายจุดด้วยและมันก็ทำให้การคาดหมายฝนยากตามไปด้วยนะครับพี่น้องเพราะไม่มีทรงนะฮะ ไม่รู้ว่าลมมันจะไปสอบเข้าหากันตอนไหนหรือตรงไหนแน่นะฮะลักษณะเช่นนี้ก็เกิดมาแล้วนะฮะก็เกิดมาบ่อยๆแล้วก็เพิ่งเกิดก็คือในพื้นที่อีสานล่างมาวันสองวันแล้วเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับที่มีฝนตกโดยทั่วไปทั้งที่ลมก็อ่อนนะฮะและโมเดลก็ไม่ได้ให้ฝนไว้ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเคสปกติของช่วงลมเบานะครับพี่น้องไม่ใช่เรื่องพิสดารแต่อย่างใดนะฮะ โดยในพื้นที่ภาคใต้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดผ่านด้วยกำลังอ่อนนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะฮะ ทิศทางลมล่างก็ดูตามลูกศรสีแดงนะครับ ถัดไปเราไปดูการพัดของกระแสลมระดับบนในวันนี้ครับพี่น้องเป็นไงครับมองเห็นแล้วสีน้ำเงินเข้มเต็มแผนที่เลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าสปีดลมบนนั้นอ่อนกำลังลงทุกภาคนะครับ ทั้งเกือบทั้งประเทศนะฮะมากกว่าวันก่อนๆที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด กระแสลมบนที่ยังพอมองเห็นเป็นแนวแอนิเมชันลมชัดๆหน่อยก็คือลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดตรงไหนครับ นี่เกือบปานกลางเลยเห็นไหมครับก็คือพัด ขึ้นไปนะฮะพัดปกคลุมพื้นที่ภาคใต้นะฮะก็ด้วยกำลังปานกลางนะฮะตามลูกศรสีเหลืองแต่ทางลม ตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดผ่านพื้นที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนั้นสปีดต่างกันนะฮะต่างกันกับพื้นที่ภาคใต้นั่นก็คือพอขึ้นไปปุ๊บมันอ่อนนะครับพี่น้องอ่อนมากโดยพื้นที่ทางตอนบนนะฮะทั้งภาคเหนือและอีสานส่วนใหญ่ลมระดับบน ก็พัดด้วยกำลังอ่อนมากโดยทั่วไปนะฮะก็มีทิศทางไหลสเปซสปะเช่นเดียวกับลมระดับล่าง แต่จุดที่น่าสนใจนะครับพี่น้องของวันที่ 21 นี้ของลมบนเนี่ยครับ ก็คือบริเวณปลายแหลมยวนนะฮะเห็นไหมครับขวามือล่างของพี่น้องมีการยกตัวหมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นลักษณะหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นมาบริเวณนั้นนะฮะ ซึ่งขอบของกระแสลมจากหย่อมนี้ดูเหมือนจะเหวี่ยงนะฮะหรือส่งอิทธิพลเข้ามาทางพื้นที่ภาคอีสานด้วยนะครับส่วนหนึ่ง เห็นไหมครับตามลูกศรสีเหลือง นี่ก็อาจจะเป็นตัวแปรนะครับพี่น้องที่อาจจะทำให้พื้นที่ภาคอีสานมีฝนได้มากกว่าที่คาดการณ์เบื้องต้นไว้นะฮะ ดังนั้นเรามาวิเคราะห์แนวลมพร้อมกับดู โมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงกันเลยนะครับ ทุกท่านจะเห็นนะครับว่ากระแสลมคู่ขนานนะฮะทั้งสองระดับที่ปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนนะครับ เหนือกลางตะวันออกนะครับก็มีกำลังอ่อนโดยทั่วไปการยกตัวของอากาศที่จะดันไอน้ำความชื้นขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะครับ จนกลายเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองนั้นก็จะทำได้อ่อนตามเช่นกันนะครับพี่น้องแต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองทั่วไปได้ในแนวที่กระแสลมชนกันหรือพัดสอบกันนะฮะแม้ว่าจะอ่อนแรงก็ตามนะฝนที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นเพียงบางจุดบางแห่ง และมักจะตกแบบไม่ค่อยเคลื่อนที่ด้วยนะครับพี่น้องหรือตกแช่ได้ สาเหตุก็เพราะว่าแนวกระแสลมบนมันไม่ทำงานนะฮะหรืออ่อนกำลังมากจนไม่มีแรงพัดพากลุ่มเมฆให้เคลื่อนตัวไปไหนต่อไหนได้นั่นเองครับ ขณะที่พื้นที่ภาคอีสานนะครับแม้กระแสลมระดับล่างจะอ่อนแต่วันนี้จะมีสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปนะฮะก็คือ จะมีการยกตัวตกของฝนจากแนวสอบของลมระดับบนนะฮะที่เหวี่ยงความชื้นเข้ามานะครับก็เป็นของหย่อมด้านล่างนะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำด้านล่างปลายแหลมยวนปะทะกับลมนะฮะ จะปะทะกับกระแสลมบนที่พัดปกคลุมอยู่เดิมนะก็คือตามลูกศรสีเหลืองนี่คือปัจจัยพิเศษนะของอีสานในวันนี้นะครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่ภาคใต้แม้ลมมรสุมนะฮะตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมจะมีกำลังอ่อนแต่วันนี้จะมีแนวสอบของลมระดับบน2ทิศทางนะครับ ตามลูกศรสีเหลืองนะฮะ ก็ช่วยสร้างฝนในพื้นที่ภาคใต้ได้ โดยภาพถัดไปนี้ก็จากผลการคาดการณ์ของแบบจำลองฝนนะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับพี่น้อง 7 โมงเช้าของวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ภาคเหนือก็มีโอกาสฝนนะฮะบางแห่งนะฮะ 20-30% ของพื้นที่ก็ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัด เชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ นะพี่น้องท่องไว้นะครับฝนนี่มันจะไม่ค่อยเคลื่อนนะฮะพื้นที่ใดฝนยกตัวตกก็จะได้แบบปานกลางขึ้นไปอาจเป็นไปได้เพราะฝนมันตกแช่นั่นเองนะฮะ พื้นที่ภาคอีสานนะฮะโอกาสฝนก็อาจจะสูงถึง 40-60% ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้นะครับในพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะฮะ พื้นที่ภาคกลางนะฮะก็อาจจะมีฝน ก็บางแห่งบางพื้นที่ก็ 10-20% ของพื้นที่บางแห่งที่ยกตัวตกได้ก็อาจจะแช่เหมือนเดิมนะฮะอาจจะแช่ได้นะครับพี่น้องก็คือจังหวัดลพบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออกนะฮะโอกาสฝนก็ 10-20% ของพื้นที่ตกได้แถวนครนายกปราจีนบุรีระยองชลบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราด ในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็มีโอกาสฝน 40% ของพื้นที่นะครับในช่วงภาคใต้ตอนกลางลงไปก็จากแนวสอบลมบนนั่นเองฮะชุมพรระนองภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส สำหรับสป.ลาวนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ยครับก็มีโอกาสฝนนะฮะ 30% ของพื้นที่ขึ้นไปก็ตกได้แขวงไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือนะครับ สภาพคลื่นลมในทะเลปิดท้ายกันครับพี่น้องก็เห็นไหมครับอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับ โดยอันดามันตอนล่างก็คลื่นก็สูงไม่เกิน1เมตรเช่นกันสวัสดีครับ